สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Atchara Cheawchan ค่ะ วันนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบ GSP 3 ข้อ ข้อที่ 1 จะเป็นของระดับชั้นประถมศึกษา ข้อที่ 2 จะเป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และข้อสุดท้ายก็จะเป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ข้อสอบ GSP ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่ง มีเส้นทแยงมุม 10 และ 8 เซนติเมตร และมุมมุมหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมมีขนาด 105 องศา เริ่มสร้างนะคะ ใช้รังสี คลิกเลือกจุดบนรังสีค่ะ แล้วก็ซ่อน จากนั้นนะคะ ดับเบิลคลิกที่จุด เลือกรังสี เข้าเมนูการแปลง หมุน 105 องศาค่ะ จากนั้นสร้างพารามิเตอร์ 10 และ 8 เซนติเมตร เข้าเมนูจำนวน เลือกพารามิเตอร์ใหม่ T1 จะกำหนดเป็น 10 เซนติเมตร กำหนดเป็นระยะทาง สร้างพารามิเตอร์ 8 คลิกจำนวนแล้วก็พารามิเตอร์ใหม่ ค่าเท่ากับ 8 แล้วก็เปลี่ยนเป็นระยะทางเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาเส้นทแยงมุม แนวตั้งจะเท่ากับ 8 แล้วก็แนวนอนคือ 10 ค่ะ นำจุดมาวาง สามารถเลื่อนจุดได้ค่ะ คลิกที่จุดที่ 1 เลือกพารามิเตอร์ 8 เข้าเมนูการสร้าง สร้างวงกลม แล้วก็คลิกที่จุดที่ 2 เลือกพารามิเตอร์ 10 แล้วก็เมนูสร้างวงกลมค่ะ คลิกที่จุดที่ 2 คลิกรังสี เข้าเมนูการสร้าง เส้นขนาน จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ลองเลื่อนดูนะคะ จากนั้นคลิกที่จุดตัดวงกลมที่มีความยาว 10 คลิกที่เส้นขนาน แล้วสร้างเส้นขนาน เกิดจุดตัด คลิกที่จุด 1 2 เข้าเมนูการสร้าง โลคัส คลิกให้เกิดจุดตัดระหว่างโลคัสกับวงกลม จุดนี้คือจุดสำคัญในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานของโจทย์นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกซ่อนเส้นที่ไม่ใช้เพื่อให้ดูง่ายขึ้นค่ะ กดเลือกเส้นแล้วก็แสดงผลซ่อน Object กดจุด2จุดนี้ซ่อน คลิกจุดบนโลคัส คลิกเส้น สร้างเส้นขนาน คลิกที่จุด คลิกที่เส้น สร้างเส้นขนาน เกิดจุดตัด เลือกจุด คลิกเลือกจุด เข้าเมนูการสร้าง ส่วนของเส้นตรง ใช้ส่วนของเส้นตรง ลากเชื่อมจุด หลังจากนั้นนะคะ ลองวัดเส้นดู กำหนดชื่อจุดใหม่ เข้าเมนูแสดงผล ตอนแรกก็คลิกจุดก่อนแล้วก็เข้าเมนูแสดงผล ให้เริ่มต้นที่ A หลังจากนั้นนะคะ ซ่อนเส้นที่ไม่ได้ใช้ เพื่อทำให้เราดูง่ายขึ้นค่ะ เราลองตรวจสอบโดยการวัดมุมนะคะว่าจะมีมุมเท่ากับ 105 องศาไหม มุม ABC มีขนาด 105 องศาค่ะ อันนี้จะเป็นการวัดมุมทุกมุมนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะรูปสามเหลี่ยมขออภัยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีเส้นทแยงมุม 10 และ 8 เซนติเมตร และมีมุมมุมหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมมีขนาด 105 องศาค่ะ ข้อสอบ GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ที่มีความสูงตั้งแต่ 4 เซนติเมตร ถึง 9 เซนติเมตร โดยส่วนของเส้นตรง CD เป็นความสูงของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านี้ค่ะ เริ่มจากคลิกเครื่องมือจุด วางจุด เข้าเมนูการแปลง เลื่อนขนาน ระยะ 4 เซนติเมตร มุม 90 องศาค่ะ เลื่อนขนาน คลิกจุดด้านล่าง เข้าเมนูการแปลง เลื่อนขนาน 9 เซนติเมตร ใช้เครื่องมือส่วนของเส้นตรงนะคะ เชื่อมจุด 2 จุด หลังจากนั้นนะคะ คลิกเลือกส่วนของเส้นตรงที่สร้างขึ้น เข้าเมนูการสร้าง สร้างจุดบนส่วนของเส้นตรงค่ะ คลิกส่วนของเส้นตรง คลิกเลือกจุด ทั้ง2จุดค่ะ เข้าเมนูแสดงผล กดซ่อน Object เลือกเครื่องมือส่วนของเส้นตรง ลากเชื่อมจุดทั้งสอง แล้วลองขยับดู จะได้ความสูงของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้ว จากนั้นนะคะ คลิกจุดด้านล่าง คลิกส่วนของเส้นตรง เข้าเมนูการสร้าง สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ เข้าเครื่องมือรังสี นำรังสีมาทับส่วนของเส้นตรง เราจะหมุนรังสีไปเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองข้างนะคะ ดับเบิลคลิกที่จุดค่ะ แล้วเลือกรังสี เข้าเมนูการแปลง หมุน หมุนทางขวา 30 องศาค่ะ ดับเบิลคลิกที่จุดแล้วเลือกรังสีเหมือนเดิมนะคะ เข้าเมนูการแปลง หมุน เราจะใช้ลบ 30 องศาค่ะ เลือกเครื่องมือส่วนของเส้นตรงนะคะ เชื่อมจุดตัด ลากทับรังสีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะซ่อนเส้นตั้งฉากโดยการที่กดเส้นตั้งฉาก ซ่อนรังสีโดยการกดรังสี เข้าเมนูการแสดงผลแล้วก็ซ่อนได้เลยค่ะ เราสามารถลองปรับขนาดดูได้นะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ก็จะมีความสูงตั้งแต่ 4 เซนติเมตรถึง 9 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะจะลองตั้งชื่อจุด กดเลือกจุดนะคะ กดแสดงผล กำหนดชื่อจุดนะคะ จุดที่ 1 คือจุด A ค่ะ เราจะเปลี่ยนสีเส้นความสูงของสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ คลิกจุด CD เข้าเมนูการวัดแล้วก็ระยะทางค่ะ เมื่อเลื่อนจุด C ความสูงของ CD ก็จะอยู่ระหว่าง 4 เซนติเมตรถึง 9 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเราจะสร้างปุ่มลากเพื่อปรับขนาดค่ะ คลิกจุด C เลือกเมนูการแปลงแล้วก็เลื่อนขนาดค่ะ สักประมาณ 5 เซนติเมตร มุม 0 องศาค่ะ กำหนดชื่อจุดนะคะ เป็นเลื่อนขนาน จุดเลื่อนขนานเราจะตั้งชื่อว่า ลากเพื่อปรับขนาดความสูงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลองลากดูนะคะ ต่อไปนะคะเราจะวัดทุกด้าน ด้านแรกนะคะก็จะเป็นด้าน AB ด้านที่ 2 จะเป็นด้าน BC ค่ะ แล้วก็ด้านสุดท้ายนะคะจะวัดด้าน AC ค่ะ สรุปได้ว่านะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีขนาดด้านละ 8.53 เซนติเมตรค่ะ ข้อสอบ GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สร้างรูปเรขาคณิตโดยไม่ต้องซ่อนการแสดง 1. กำหนดจุดอิสระใดๆ แล้วสร้างสามเหลี่ยมใดๆ 2. สร้างวงกลมภายในสามเหลี่ยมโดยให้แนบในรูปสามเหลี่ยมดังกล่าว โดยให้ด้านของสามเหลี่ยมอย่างน้อย2ด้านสัมผัสวงกลม 3. ย่อขยายวงกลมแล้วให้เป็นจริงตามข้อ 2 4. วงกลมดังกล่าวไม่สามารถขยายออกนอกสามเหลี่ยมได้ 5. เมื่อเลื่อนจุดอิสระใดๆใน3จุดนั้น สมบัติต่างๆยังคงเป็นจริงค่ะ เลือกจุดนะคะ สร้างจุด3จุด จากนั้นนะคะ คลิกเลือกจุดทั้ง3จุด เข้าเมนูการสร้าง ส่วนของเส้นตรง สร้างวงกลมภายในสามเหลี่ยมโดยให้แนบในรูปสามเหลี่ยมดังกล่าว โดยให้ด้านของสามเหลี่ยมอย่างน้อย2ด้านสัมผัสวงกลม เมื่อย่อขยายวงกลมแล้วให้เป็นจริงตามข้อ 2 วงกลมดังกล่าวไม่สามารถขยายออกนอกสามเหลี่ยมได้ เมื่อเลื่อนจุดอิสระใดๆใน3จุดนั้น สมบัติต่างๆยังคงเป็นจริงค่ะ สร้างวงกลมแนบในนะคะ การสร้างวงกลมแนบในต้องคลิกเลือกจุดทั้ง3จุด เข้าเมนูการสร้าง เส้นแบ่งครึ่งมุม แบ่งครึ่งมุม3มุม 2มุมค่ะ โดยใช้วิธีการสร้างแบบเดิม คลิกที่จุดตัดที่เกิดขึ้นนะคะ คลิกจุดตัดอีกครั้งค่ะ แล้วเลือกด้านใดด้านหนึ่งของสามเหลี่ยม สร้างเส้นตั้งฉาก การสร้างวงกลมนะคะ จะต้องใช้จุดตัด2จุดสร้างวงกลม ก็จะได้เป็นวงกลมที่แนบในรูปสามเหลี่ยม แต่เงื่อนไขบอกให้ย่อขยายแล้วเป็นไปตามข้อ 2ดังนั้นนะคะ เราจะคลิกจุดกึ่งกลาง คลิกเลือกจุดกึ่งกลางค่ะ และคลิกจุดยอดมุม เลือกเมนูการสร้างส่วนของเส้นตรง คลิกส่วนของเส้นตรงนะคะ เข้าเมนูการสร้างจุดบนส่วนของเส้นตรง คลิกที่จุดแล้วก็ด้านของสามเหลี่ยม สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ คลิกจุดบนเส้นตั้งฉากกับจุดตัด สร้างวงกลม ลองเลื่อนดูค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าวงกลมก็ไม่ได้ออกนอกสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อเลื่อนได้แล้วนะคะ เข้าเมนูแก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน การเคลื่อนไหว ก็เปลี่ยนชื่อเป็นย่อขยาย วงกลมค่ะ ลองตรวจสอบดูนะคะ วงกลมดังกล่าวไม่สามารถขยายออกนอกสามเหลี่ยมได้ แล้วก็เมื่อเลื่อนจุดใด ๆ เมื่อเลื่อนจุดอิสระใด ๆ ใน 3 จุดนั้นแล้วนะคะ สมบัติก็ยังคงเป็นจริงตามที่โจทย์กำหนดทุกอย่างค่ะ